สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนล้างตู้เย็นกับเบนชลาทิศในช่วงอิ่ม Tips วันนี้เนี่ยจะเป็นเมนูที่แบบว่าช่วยแบบในการดูแลสุขภาพของทุกคน แล้วก็แบบเป็นเมนูที่แบบสามารถทำง่าย แล้วก็กินได้อร่อยมากมายด้วย แล้วก็วันนี้แน่นอนของเราก็จะมีสปอนเซอร์ที่เข้ามาอีกแล้ว ยี่ห้อเดิม Good Life Let's go. วันนี้มาในมาดใหม่เป็นซอสหอยนางรมลดโซเดียมไป 60% นี่ซอสหอยนางรมตา Good Life สูตรลดเกลือโซเดียม 60%ส่วนเมนูของเราวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเมนูที่แบบว่าทุกคนก็ต้องคุ้นหูคุ้นตากันจะเป็นอย่างดีในการทำอาหารใครที่เป็นแบบเป็นเมนูเริ่มต้นสำหรับคนที่เริ่มทำอาหารก็คือการทำไข่เจียวเจียวพิเศษยังไงไข่เจียวของเราวันนี้เป็นไข่เจียวใส่ปูใส่ปูยังไม่พิเศษพอใส่ซอสหอยนางรมยี่ห้อ Good Life เข้าไป จะเป็นไข่เจียวที่ดีต่อสุขภาพมากๆเดี๋ยวเราจะลองทำกันดูเลยตั้งไฟใส่น้ำมันนิดเดียวเอาแค่พอแบบร้อนๆนะเราจะใช้ไข่ประมาณสัก กูเป็นโรคอะไรกับการตอกไข่เนี่ย3 ฟองน่าจะกำลังดีเนาะ น่ารับประทานจังเลย เมื่อไหร่สปอนเซอร์ทิชชู่จะเข้า โผล่ไปทุกเทปเลยมึงเนี่ย ไข่แดงน่ากินจังเลยใส่อะไรใส่อะไร Good Life ซอสหอยนางรมลงไปให้มันน่ากินเพิ่มรสชาติ อร่อยเนาะจริงใครที่ชอบกินซอสหอยนางรมอะไรเงี้ยเอาคะน้าไปลวกลวกให้มันแบบหอมๆกรอบๆเนาะแล้วก็เอาซอสหอยนางรมราดนะแดกกับข้าวอร่อยมากเลยคนก่อนเดี๋ยวเนื้อปูแตก ใส่เนื้อปูลงไปถ้าเกิดไข่เจียวไม่รอดนะเสียดายเนื้อปูมากเลยนะง่ายมากเทใส่ลงไปเลย ความพิเศษของเราในวันนี้คือเดี๋ยวเราจะม้วนมันดีไหม เอาสิอีสัตว์ให้มันสุกก่อน มีความรู้สึกว่าจะไม่รอด อีดอกในหัวเนี้ยคือเป็นแบบอีเจ๊ไฝแล้วนะไข่เจียวปูเป็นก้อนๆม้วนๆนะเนาะแต่ในความเป็นจริงตอนเนี้ยไม่ไฝแล้วเป็นไหม้ละ อีดอกไม่ได้ไม่รอด อ่ะเริ่มใหม่เลยแล้วกันอีดอกไม่รอดเมื่อสักครู่นี้นะเมื่อสักครู่นี้เราอาจจะใช้เนื้อปูเยอะไปนิดนึง คน น้องทีมงานวิ่งไปซื้อมาหลังจากที่พังทลายไปเมื่อสักครู่นี้ ไปนิดนึงเดี๋ยวไหม้เหมือนครั้งที่แล้วยังไงเขาก็อยากให้มันม้วนเอากับกูสิ เอาสิมึง นี่อีดอกมีความเจ๊ไฝอยู่นะเจ๊ไฝดูได้ดูถ้าได้ดูคลิปมันเกี่ยวอะไรกับกูวะฮะ น่ารับประทานจังเลยแล้วก็โรยเนื้อปูน่ารัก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 ลงไป นี่ใช้ดูเนื้อปูนะหูเป็นบ้างๆเลยย่า ไฟก็ไฟเถอะมึงไฟเจอเห็บหมาเข้าไป ร้อน ไปลองทำดูง่ายมากนะไข่เจียวแค่ใส่ซอสหอยนางรมนะไม่ต้องใส่อะไรเลยอร่อยแล้วจริงจบแยก